สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมแทนคุณจิตอิสระครับมาพบกับท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับในรายการทีวีชาวบ้านนะครับรายการที่เปิดโอกาสให้ชาวบ้านในชุมชนร่วมกันคิดร่วมกันสร้างและร่วมกันผลิตเป็นเจ้าของรายการด้วยตัวเองครับวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันในเรื่องของขบวนการขบวนการหนึ่งนะครับแต่ถ้าหากว่าถ้าพูดถึงขบวนการใต้ดินนะครับหลายคนอาจจะนึกถึงขบวนการที่ต้องหลบหลบซ่อนๆปฏิบัติภารกิจอย่างลับๆนะครับแต่ว่าวันนี้ไม่ใช่ขบวนการนั้นนะครับเป็นขบวนการที่เป็นมิติของการพัฒนาของชาวบ้านในชุมชนที่ก้าวหน้าไปไกลถึงขนาดมีขบวนการใต้ฟ้าครับโอ้โหฟังชื่อก็น่าสนใจแล้วนะครับวันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมไปแกะรอยภารกิจของพวกเขานะครับในชื่อตอนที่ว่าแกะรอยภารกิจขบวนการใต้ฟ้าเชื่อพ่อพอแล้วรวยครับโอ้โหฟังชื่อก็น่าสนใจแล้วนะครับเห็นว่าคำว่าพอและก็รวยเนี่ยจะมีความสัมพันธ์และเกี่ยวข้องกันอย่างไรหลายๆคนที่อยากจะรู้เคล็ดลับของความว่าร่ำรวยอย่างถูกต้องอย่างพอเพียงนั้นเป็นอย่างไรวันนี้ได้คำตอบอย่างแน่นอนไปชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดชลบุรีนะคะ เรามายืนอยู่ที่ตำบลเกาะจันทร์อำเภอเกาะจันทร์นะคะ ทีเนี้ยที่เนี้ยเขามีขบวนการขบวนการหนึ่งเกิดขึ้นน่ะพี่รู้ไหมคะขบวนการนั้นเขาเรียกว่าอะไร
ไม่รู้หรอกอยากบอกก็บอกมาเลยดีกว่า
ใจเย็นๆสิคะพี่หลัง ก็ที่เนี้ยเขามีขบวนการขบวนการหนึ่งที่ชื่อว่าขบวนการใต้ฟ้าเชื่อพ่อพอรวยค่ะ พี่เคยได้ยินชื่อไหมคะ
ก็ไม่เคยได้ยินอีกแหละขบวนการใต้ฟงใต้ฟ้าอะไรอ่ะเขาไม่เคยได้ยิน
เอ้าก็ที่เรามายืนอยู่ที่เนี่ยเขาเรียกว่าศูนย์กิจกรรมธรรมชาติที่กระทำกิจกรรมขบวนการนี้ขึ้นมา
มันจะเป็นไปได้เหรอพวกขบวนการใต้ฟงใต้ฟ้าเนี่ยนะมันก็เหมือนเหมือนกันทั่วไปหรือเปล่าศูนย์พวกไอเนี่ยศูนย์กิจกรรมพวกเนี้ยมันก็เดิมธรรมดา
อาจจะเหมือนนะคะพี่ แต่ที่เนี่ยอาจจะมีดีกว่าไม่งั้นเราจะมาถ่ายทำกันเหรอคะพี่
ไม่เชื่อเราขอไปดูไปพิสูจน์เองดีกว่าในชุมชน
งั้นเราแยกกันก่อนดีกว่า
โอเค
อ่ะตอนเย็นมาเจอกันที่นี่นะคะบ๊ายบายพี่หลังไปแล้วแต่หลอดยังอยู่ที่นี่นะคะเราอยากจะรู้ว่าที่เนี่ยก็ทำอะไรกันบ้างงั้นตามหลอดมาเลยค่ะ
โอเค
ในเรื่องของการเก็บข้อมูลในการทำการเกษตรของตำบลหัวถนนค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อย
สวัสดีค่ะ
ขอนั่งหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ไปไหนมา
อ๋อมาที่นี่แหละค่ะ
เหรอ
ทำอะไรอยู่คะพี่อ้อย
อ๋อพี่กำลังเก็บข้อมูลเรื่องของแนวทางการทำการเกษตรของตำบลหัวถนนอยู่
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าที่ตำบลหัวถนนเนี่ยเขาเข้ามาเรียนรู้กับกับที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติเกาะจันทร์พี่ก็เลยอยากรู้ว่าไอ้สิ่งที่เขาได้เรียนรู้ไปเนี่ยเขานำกลับไปใช้หรือเปล่าปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการทำการเกษตรได้หรือไม่
ค่ะ แล้วขบวนการใต้ฟ้ามันคืออะไรคะพี่อ้อย
ขบวนการใต้ฟ้าก็คือการทำงานร่วมกัน
อืม
ระหว่างชาวบ้านเนี่ยกับหน่วยงานต่างๆที่ที่อยู่ภายในชุมชน เช่นวัด
วัด
สถานีอนามัย
ค่ะ
อบต.แล้วก็ทางอำเภอ
ค่ะ
แล้วก็มีภาคีความร่วมมือก็คือธกสบ้าง จากบชรหนึ่งบ้าง
ค่ะ
มาทำงานภายใต้ปรัชญาแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงนะ ก็เลยก็เลยเป็นชื่อของขบวนการใต้ฟ้า
อ๋อ แล้วเชื่อพ่อมันคืออะไรกันคะพี่อ้อย
ก็ปรัชญาแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นแนวคิดขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่เราสามารถ
ค่ะ
ปฏิบัติตามได้เลย
ค่ะ
นะคะ แล้วก็พอเรามาใช้ชีวิตแบบพออยู่พอพอกินพอใช้แบบที่พระองค์ท่านบอกเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มันก็ทำให้เรามีมีความสุข
ค่ะ
แล้วก็มีความยั่งยืน
อ่ะแล้วพอแล้วรวยเนี่ยมันมันเกี่ยวข้องกันได้ไงคะพี่อ๋อ
เราพออยู่พอกินพอใช้ นะสามพอเนี่ยมันจะนำมาสู่พอที่สี่คือพอร่มเย็นนะ
พอร่มเย็น
เราเราพออยู่พอกินพอใช้เนี่ยเรารวยไม่รู้เรื่องแล้วค่ะ เราก็รวยในที่นี้เราเราไม่ได้หมายถึงเงินทองอะค่ะ แต่ว่ามันรวยในสิ่งที่เรามี เช่นเราเรารวยความคิดอย่างเงี้ยค่ะ รวยปัญญา
ค่ะ ค่ะ
รวยเพื่อนที่เรารู้จักกัน แล้วก็มาทำให้สังคมเนี่ย แล้วก็ชุมชนของเราเนี่ยมั่นคงนะแล้วก็ยั่งยืนอยู่ภายใต้เรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ อ่ะแล้วพี่ธกสมาเกี่ยวอะไรด้วยคะเนี่ย
ครับธกสก็เป็นหน่วยงานหนึ่ง ในจำนวนหลายๆหน่วยงานที่เข้ามาสนับสนุนให้เกิด ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้นะครับโดยในระยะเริ่มแรกเนี่ยธกสก็ได้สนับสนุนเงินทุนมาจำนวนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ต่อมาก็ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นี้นะครับธกสก็คัดเลือกศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ เป็นศูนย์ที่สำหรับอบรมเกษตรกร
ค่ะ
ครับเพราะว่า ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้สามารถที่จะทำให้เกษตรกรเนี่ยปรับเปลี่ยนแนวคิดในการดำรงชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง
พี่อ้อยคะที่พี่อ้อยบอกว่าพออยู่พอกินพอใช้อะมีจริงๆหรือเปล่าคะ
จริงค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พาไปดูเนาะว่าไอ้มันพออยู่พอกินพอใช้เนี่ยของเศรษฐกิจพอเพียงของที่เนี่ยมันเป็นยังไงนะแต่เดี๋ยวพี่ขออนุญาตลาผู้จัดการก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
นะคะขอขออนุญาตลาเลย
ครับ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 
ขออนุญาตนะคะ
เดี๋ยวพี่พาไปดูฐานของสมุนไพรนะคะ
อืม
เพราะว่าเราจะใช้สมุนไพรเนี่ย ในการประกอบอาชีพก็คือส่วนใหญ่แล้วที่นี่เป็นเกษตรกร
ค่ะ เอ๊ะแล้วสมุนไพรมาเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงได้ไงคะพี่
ค่ะ เพราะว่าพืชที่เราใช้ส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นพืชที่เรามีอยู่ในครัวเรือนของเรานะคะ
อ๋อ
แล้วถ้าเราทำได้เนี่ยมันจะทำให้เราพอใช้นะพออยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
พอกินนะ อาหารที่เรากินเนี่ยมันก็จะปลอดภัยจากสารเคมี มันเป็นการใช้สมุนไพรแทนการใช้สารเคมีในเรื่องของการทำการเกษตรนะ
ค่ะ
อ้าวเจอลุงไหวพอดีเลย ลุงไหวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะ ลุงไหวนี่ก็เป็นวิทยากร
ค่ะ
ในฐานของการ กลั่นสมุนไพรเดี๋ยวอยากรู้เรื่องอะไรเดี๋ยวถามลุงไหวดู
จะถามว่าสมุนไพรอ่ะนำไปใช้ได้จริงๆเหรอคะในเมื่อเคมีขวดต้องเป็นพันยังเอาไม่อยู่เลยอะค่ะ
ใช้ได้จริงๆ คือว่าสมุนของเราเนี่ยมีเจ็ดรสก็จริงหรอกแต่นี้เราดึงออกมาใช้แค่สามรสเราเอามาประยุกต์ใช้โดยที่ว่าเอามากันไปกันแล้วก็ไปฉีดพ่นศัตรูพืชเนี่ยจะไม่ลอกคราบถ้าถูกไข่ไข่ก็จะไม่เป็นตัวมันก็จะจำกัดวงจรชีวิตของแมลงหรือศัตรูพืชโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ
แล้วสมุนไพรที่ว่าเนี่ยมันสามารถลดค่าใช้จ่ายได้จริงหรือเปล่าคะ
ประหยัดแน่นอนนะครับคือว่ามันอยู่ในหัวไร่ไปนาเราเยอะเลยสมุนไพรพวกนี้มันก็ถูกกว่าเคมีอีกไม่รู้กี่เท่าแล้วก็ผลดีคือว่า ไม่กระทบ สิ่งแวดล้อมหรือว่า ผู้บริโภคหรือว่าที่คนใช้
อันนี้ที่ลุงพูดเนี่ยแค่น้ำจิ้มนะคะแต่
โหยังมีมากกว่านี้อีก
ใช่แต่ถ้าอยากรู้รายละเอียดเนี่ยให้ให้มาเรียนที่นี่ค่ะที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติเกาะจันทร์
ค่ะ
มันยังมีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการใช้สมุนไพรเนี่ยกับคนกับพืชกับสัตว์นะอีกอีกหลายๆตัว
ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่พี่อ้อยพาหลอดไปดูฐานสมุนไพรมาแล้วเราก็ให้พี่อ้อยพาเดินดูรอบๆศูนย์ต่อโดยเริ่มจากบ้านดินก่อนเขาบอกว่าบ้านดินนี้เปรียบเสมือนสำนึกในการพึ่งตนเองของสามัญชนคนเดินดินพูดง่ายๆก็คือเป็นฐานที่แสดงให้เห็นถึงความเรียบง่ายของชีวิตเป็นการใช้ชีวิตที่มั่นคงและงดงามระหว่างธรรมชาติกับมนุษย์ จากนั้นเราก็ไปที่ฐานบ่อเลี้ยงปลาดุกเลี้ยงกบและปลูกข้าวในที่เดียวกันที่ชี้ให้เห็นว่าสิ่งต่างๆในโลกนี้ล้วนต้องพึ่งพาอาศัยกันนอกจากนี้ยังมีฐานแปลงปลูกผักที่ทำให้คนที่นี่พอกินพอใช้กินอะไรก็ปลูกอันนั้นปลูกแต่ที่กินกินแต่ที่ปลูกมาถึงฐานหมูหลุมและการทำปุ๋ยชีวภาพแบบธรรมชาติฐานนี้เขาเลี้ยงหมูด้วยเศษอาหารที่เหลือจากครัวเรือนแล้วก็หาเศษผักต้นกล้วยมะละกอพูดง่ายๆก็คือผักสวนครัวในบ้านนั่นแหละค่ะเอามาเป็นอาหารเสริมต้นทุนการเลี้ยงหมูก็ไม่สูงแถมเมื่อหมูถ่ายออกมาก็เอามูลไปทำปุ๋ยชีวภาพแบบนี้ก็ได้ทั้งขึ้นทั้งงอกเงินนะคะ แต่ที่สำคัญก็คือเราต้องลดรายจ่ายเพิ่มรายได้เพื่อให้เราอยู่อย่างพอเพียงและเพียงพอซึ่งที่นี่ก็มีฐานการทำของใช้ในครัวเรือนทั้งน้ำยาล้างจานน้ำยาซักผ้าสบู่เหลวสบู่ก้อนโลชั่นทาผิวยาสระผมครีมนวดผมโอ้ยสารพัดสารเพเมื่อใช้กันไม่หมดก็สามารถนำไปขายกลายเป็นรายได้เสริมได้อีกด้วยนะคะจากทุกๆฐานที่พี่อ้อยพาหลอดไปดูก็ทำให้หลอดเข้าใจแล้วนะคะว่าพออยู่พอกินพอใช้และพอร่มเย็นที่ชาวเกาะจันทร์เขาว่านั้นก็คือการมีกินมีใช้อย่างพอเพียงเมื่อเหลือจากการมีกินมีใช้เราก็เอาสิ่งที่เรามีไปแลกกับเพื่อนบ้านถ้ามันมากเกินความต้องการก็นำไปแปรรูปเหลืออีกจึงค่อยนำไปขายกลายเป็นเงินที่เข้ามาสู่ครอบครัวไม่ได้ทำเพื่อหวังรวยแต่ทำเพื่ออยู่อย่างสบายและพอเพียงจริงๆนะคะ
ไปเดี๋ยวพี่พาไปดูฐานคนเอาถ่านนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราเผาถ่านแล้วเราจะได้เรื่องของถ่านแล้วก็น้ำส้มควันไม้ด้วย
อืม
ที่เอามาใช้ในเรื่องของการทำการเกษตร
ก่อนถึงฐานสุดท้ายขอนั่งพักก่อนได้ไหมคะ
อะไรเดินแค่นี้เหนื่อยละ
ค่ะ ขอนั่งพักก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ถ้างั้นเราไปดูพี่หลังกันก่อนดีกว่าค่ะ ว่าตอนนี้พี่หลังเขากำลังทำอะไรกันอยู่ ไปเลยค่ะ
ผมจากคนที่มีรถมีเรือ มีเงินมีทอง แต่คราวนี้ว่าไปทำผิดพลาด ลงทุนผิดมันก็จนลง และก็จนลงก็ไม่มีปัญญาก็หันมากินเหล้าเมายา จนไม่มีหนทางที่จะไปไหน นะครับ มันไปไหนไม่รอด และพอดีบังเอิญเขาชวนมาเข้าศูนย์กสิกรรมธรรมชาติ จากเริ่มต้นจากที่ไม่มีอะไรเลย ก็เท่ากับ มาปรับปรุงฟื้นฟูกันใหม่ ชีวิตของผมก็ดีขึ้นจากที่คนขี้เหล้าเมายากลายเป็นที่ว่าคน เลิกเหล้าเลิกยาได้ แล้วก็หันมา ทำมาหากินอย่างปกติ โดยที่ว่าแบบใช้แบบของอินทรีย์ นะครับ แล้วก็ทาง ครอบครัวก็ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น จากที่เราเคยใช้วันละหลายๆตังค์หลายๆร้อยบาท เราก็ประหยัดลงเวลานี้ใช้วันไม่ถึงร้อยบาท
อาหารการกินก็ จากการที่เราปลูกเองอ่ะเราก็ได้กินของที่มีประโยชน์ไม่มีสารพิษแล้วก็คิดว่า สุขภาพเราก็จะดีจิตใจเราก็ดีเราได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวเราก็เป็นสุข
ท่านผู้ชมครับขบวนการใต้ฟ้าเชื่อพ่อพอแล้วรวยนะครับในตอนแรกนั้นเราเผยภารกิจหรือว่าเคล็ดลับสู่ความร่ำรวยแบบพอเพียงไปแล้วเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับยังไม่ครบถ้วนทั้งกระบวนการนะครับนั่นคือการที่เราพยายามลดนะครับการที่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเรื่องของการบริโภคการอุปโภคการกินการอยู่ที่เกินความจำเป็นนะครับให้เรียบง่ายให้น้อยลงและก็พึ่งพาตัวเองให้มากขึ้นแต่นั่นยังไม่ครบกระบวนการนะครับยังมีส่วนที่จะเผยความจริงและความลับที่น่าสนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งหัวใจสำคัญก็คือการเปลี่ยนจากผู้บริโภคมาเป็นผู้ผลิตแบบพอเพียงนะครับอันนี้น่าสนใจมากคุณหลังและก็คุณหลอดนะครับรอที่จะให้คำตอบเราอยู่แล้วไปชมกันเลยครับ
นี่ผมเห็นเด็กๆกับผู้ใหญ่เนี่ยเขาทำอะไรกันอยู่ไม่รู้ เราไปดูเขาดีกว่า เอ้านั่นเต๋านี่เต๋ามาหาอะไรดิ เมื่อเช้าพ่อไปส่งที่โรงเรียนแล้วมาเรียนหนังสือมาที่ทำไม
ครูพามาเรียนรู้การทำปุ๋ยหมักที่บ้านย่าเมาครับ
โอเคงั้นไปเดี๋ยวอาไปคุยกับครูเองทำงานต่อ สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับ
ครูพาเด็กๆมาทำอะไรที่นี่ครับไม่เห็นให้เรียนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนนะ
อ๋อจริงๆวันนี้ก็พามาเรียนครับเขาเรียกว่าการเรียนรู้นอกสถานที่ครับเป็นหลักสูตรท้องถิ่นของเรียนเราครับวันนี้พามาเรียนกับป้าเมาครับการทำปุ๋ยหมักชีวภาพเพราะว่าถ้าเด็กได้มาเรียนรู้ข้างนอกห้องเรียนเนี่ยเด็กจะได้ปฏิบัติจริงถ้าเรียนอยู่ห้องก็ได้รู้แต่วัสดุอุปกรณ์เฉยๆไม่ได้ลงมือปฏิบัตินี้เขาลงมือปฏิบัติเขาก็จะได้ประสบการณ์ตรงแล้วเขาก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเขาได้เอาไปใช้ประกอบอาชีพในอนาคตได้ครับ ถ้า พี่หลังอยากรู้รายละเอียด ผมว่าต้องต้องปรึกษาป้าเมาไปหาป้าเมาทางโน้นเลย
ครับ เอ้าแม่ปุ๋ยไอ้ตัวเนี้ยที่แม่ทำเนี่ยมันใส่อะไรก็ได้บ้างแม่
อ๋อปุ๋ยตัวนี้ใส่แต่ผัก ใส่ยางใส่ยูใส่อ้อยแล้วก็ใส่มันได้ด้วย
ใส่มันด้วยเหรอปกติมันนี่มันเป็นพืชเศรษฐกิจนะส่วนมากเขาใช้เคมีกันทั่วไปก็ใช้เคมีกันทั้งนั้นเนี่ย
อ๋ออันนี้แม่เอาไปแม่ไปปลูกแล้วค่ะได้ได้ได้ผลผลิตดีมากเลยนะคะ
ฮะ
เดี๋ยวไม่เชื่อแล้วลูกไปดูด้านโน้นเลยนะคะแม่ไปปลูกไปด้านโน้นค่ะอ่าเด็กๆย่าพาอาหลังไปดูมันด้านโน้นนะคะหนูทำไปก่อนนะคะเดี๋ยวย่ามานะคะ
ไปไปครับ
เราทำเราก็เหมือนว่าเราเอาศึกษาไปใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วเราก็ไปทำที่บ้านของเราได้ด้วยค่ะ
ได้ความรู้จากการเลี้ยงปลา แต่ก่อนบ้านผมก็เลี้ยงปลาอยู่แล้ว มีน้อยมากครับ ตอนนี้มีเป็นร้อยตัวเลยครับ และขนาดปลาก็ใหญ่มากมากครับ
เนี่ยแปลงมันแปลงเนี้ยค่ะที่ที่เราทำปุ๋ยกันเมื่อกี้เนี่ยที่เป็นปุ๋ยหมักชีวภาพที่เราแม่เอามาปลูกมันเนี่ยค่ะ
แล้วแปลงนี้แปลงนี้มันประมาณอายุประมาณกี่เดือนแล้วแม่ที่ปลูกเนี่ย
ประมาณตรงนี้ประมาณหกเดือนแล้วค่ะของเราใช้ชีวภาพเนี่ยมันจะสูงท่วมหัวแม่นะคะแต่พูดถึงว่าเคมีเนี่ยประมาณแค่เอวไปมาแค่เอวแล้วก็จะต้องใส่บ่อยมากแล้วหัวจะไม่โตเหมือนชีวภาพเราด้วยนะคะทำทำให้สิ่งแวดล้อมไม่ดีด้วย
แล้วมันหกเดือนนี่เราสามารถถอนได้หรือยัง
ตรงนี้จะสิบสองเดือนขุดนะคะแต่พูดถึงว่าจะขุดดูก็ลองขุดดูว่าหกเดือนหัวมันขนาดไหน
อย่างนั้นเราไปพิสูจน์กันดีกว่าว่าหัวมันใหญ่ขนาดไหนตามผมมาเลยครับ
แปดเดือนแล้วอันนี้ ผู้ใหญ่ถือชู
ปกติ มันแปดเดือนไม่ได้ขนาดนี้นะฮะ มันแปดเดือนจะอยู่ประมาณนี้ ตามปกติใช้ปุ๋ยเคมี
โอ้โหหัวใหญ่ขนาดนี้เหรอแม่
ใช่รูปเนี่ยถ้าเราใช้ปุ๋ยชีวภาพของเรานะคะปุ๋ยชีวภาพเนี่ยมันเป็นอาหารของดินอดินดีผลไม้ก็ดีมันก็ดีนะคะ
แล้วปุ๋ยชีวภาพมันแตกต่างกับเคมียังไงครับ
พูดถึงถ้าแม่ใช้เคมีมาเนี่ย แพงลงทุนเนี่ยอย่างเป็นแสนเนี่ย ได้ประมาณสองแสนแต่ผู้ใช้ชีวภาพแม่เคยใช้ประมาณสามหมื่นแม่ก็ได้สองสามแสนเหมือนกันแล้วก็ทำให้ดินไม่ดีดินเสียนะคะแล้วก็สุขภาพของแม่เนี่ยเมื่อก่อนนี้แม่ผมร่วงผมร่วงหมดเลยกับสารเคมีผมร่วงแล้วเลยผมร่วงจนหมดเลยหมดหัวเนี่ยล้านเหมือนหน้าผากเลยนะคะแล้วก็แม่ก็มาใช้ทำปุ๋ยชีวภาพใช้เองนะคะใช้เองจนได้ผลสำเร็จแล้วก็เรื่องการใช้หนี้เป็นสินเนี่ยแม่เมื่อก่อนนี่เป็นหนี้เป็นสินอีดงตรงเนงเพราะว่าแม่มาใช้ชีวภาพปุ๊บเนี่ยปรับสภาพตัวได้เลยว่า หนี้ธกสก็หมด
ถ้าผู้ชมเขาอยากจะเรียนรู้เขาอยากจะทำทำทำมันอย่างเนี้ยเราจะเราจะเรียนรู้ยังไงครับ
พูดถึงว่าการปลูกมันนะคะปลูกมันของเราเนี่ยมันมีวิธีการแยะอย่างต้นมันท่อนมันนี่จะต้องตัดสามสิบเซนธรรมดาเขาปลูกบนร่องแม่ก็จะปลูกข้างในข้างล่างร่องนะคะ วิธีการทำเนี่ยเราต้องปรุงดินให้ดีพูดถึงว่าจะมา ดูมาเรียนรู้กันจริงๆต้องมาที่ศูนย์เกาะจันทร์เราเนี่ยเราจะสอนให้หมดเลยว่าทำอย่างไรกับการปลูกแล้วก็การเตรียมดินอย่างไรนะคะ
ขอบคุณแม่มากนะวันนี้ที่ให้ความรู้เรื่องวิธีการปลูกมันเนาะวันนี้ผมได้เวลานัดกับหลอดพอดีขอตัวแม่เลยดีกว่า
ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติเกาะจันทร์นะคะ แถมที่เนี่ยมีอะไรให้น่าเรียนรู้เต็มไปหมดเลย โอ้โห มีทหารเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ อยากรู้ไหมคะว่าทหารเขามาทำอะไรที่นี่ เราไปถามกันเลยดีกว่าค่ะ พี่ทหารคะ ขอถามหน่อยค่ะ มาทำอะไรที่นี่คะ
อ๋อมาช่วย ชาวบ้านเผาถ่านนะครับ
เผาทงเผาถ่านอะไรกันคะ ไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรกับพี่ทหารเลย
อ๋อเป็นนโยบายของผู้บังคับบัญชาครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากรู้รายละเอียดมากกว่านี้เดี๋ยวผมพาไปคุยกับผู้บังคับบัญชาดีกว่าไหมครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
มาถึงตอนนี้นะครับผมเชื่อมั่นว่าท่านผู้ชมหลายท่านนะฮะคงจะยิ้มออกและเห็นเค้าลางและก็โครงสร้างของการก่อการดีของขบวนการใต้ฟ้าเชื่อพ่อพอแล้วรวยแล้วนะครับว่าเราจะมีเคล็ดลับอย่างไรทำให้ชีวิตของเราพอเพียงและที่สำคัญนะครับความพอเพียงนะครับไม่ได้จำกัดเฉพาะชาวบ้านแต่สามารถทำให้เกิดผลได้อย่างยั่งยืนแล้วก็ชัดเจนอย่างแน่นอนนะครับเรื่องของการปรับวิถีชีวิตของตัวเราเองให้สอดคล้องเหมาะสมและสมดุลกับธรรมชาตินะครับนอกจากนี้แล้วนะครับตอนนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูกันนะครับว่าทหารจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของกระบวนการใต้ฟ้าอย่างไรที่ศูนย์กสิกรรมและขบวนการใต้ฟ้าจะมาเฉลยคำตอบให้กับเรานะครับ
แต่เราเก็บไอ้ส่วนเล็กๆตรงเนี้ยเราสามารถมาเผาทำเป็นถ่าน ไว้ใช้เองได้ แทนแก๊สได้เพื่อประหยัดอีกมากมายครับ
น้ำส้มฟันไม้เนี่ยเราสามารถไปทำประโยชน์อะไรได้บ้าง
ได้คือใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลยครับเพราะน้ำส้มพันไม้เนี่ยสามารถไปฉีดข้าวได้อะไรข้าวได้สมมุติว่าข้าวเป็นหนอนกอแล้วก็ใช้น้ำส้มนี้
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับท่านพลตรีสถิตแจ่มจำรัดค่ะ เป็นผู้บัญชาการกองบัญชาการช่วยรบที่หนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ เอ๊ะ หนูเห็นที่ศูนย์กิจกรรมธรรมชาติเกาะจันทร์นะคะ เห็นพวกพี่ทหารเขาก็ไปมีทำกิจกรรมอะไรกับชาวบ้านคะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดินไปแล้วคุยไปดีกว่านะฮะ
ค่ะ
<coughs> คือเดิมทีแล้วเนี่ยหลังจากที่เราเราได้รับนโยบายจากผู้บัญชาชั้นสูงแล้วนะครับ
ค่ะ
ในการที่จะให้ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย
ค่ะ
เราก็ได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาจนกระทั่งออกมาเป็นลักษณะศูนย์การเรียนรู้นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ทำทำไมถึงต้องออกไปอยู่กับชุมชนด้านนอกอันนี้ก็เป็นนโยบายส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ของผู้บัญชาชั้นสูงเช่นเดียวกันนะครับในการที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่สำหรับ
อ๋อ
ศูนย์เกษตรกรรมด้านนอกที่ที่ที่จะไปเห็นมานะครับก็จะมีความหลากหลายแล้วก็ไม่เหมือนกับหรือบางเรื่องก็เหมือนกับที่นี่ทางนู้นนะเท่าที่ที่ดูปัจจุบันนี้ก็ดำเนินการในเรื่องของ ปุ๋ยชีวภาพเป็นหลักแล้วก็ที่ไปใช้กับ งานทางด้านการเกษตรก็คือในเรื่องของมันสำปะหลังเป็นหลัก
เอ๊ะแต่ที่หนูมองๆเนี่ยค่ะที่เนี่ยก็เหมือนก็เหมือนกับศูนย์กสิกรรมธรรมชาติเกาะจันทร์นะคะไม่ทราบว่าที่เนี่ยแตกต่างกันยังไงคะ
จุดแตกต่างนะฮะที่อยากจะให้ให้ให้น้องๆได้รู้กันก็คือว่าการที่นี่ใช้เอนไซม์เป็นตัวหลักในการดำเนินการเกี่ยวกับงานทางด้านการเกษตรทั้งพืชและสัตว์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และตัวเอนไซม์เนี่ยก็คือกระบวนการอันเดียวกับ อี เอ็ม ที่พวกเรารู้จักกันเพียงแต่ว่าตัวนี้มันมีการหมักที่ที่ลึกไปกว่านั้นก็คือค่า
ค่ะ
พี เอช ของเขาจะอยู่ที่ต่ำกว่า สี่ ซึ่งมีสภาวะเป็นกรด
ค่ะ
แต่ในส่วนของ อี เอ็ม นั้นจะอยู่ประมาณ เจ็ดจุดห้า ซึ่งเป็นกลาง
แล้วกิจกรรมที่ทำอยู่เนี่ยมันได้รับประโยชน์อะไรบ้างคะ
จุดมุ่งหมายหลักของเรานะในการทำศูนย์การเรียนรู้อันดับแรกเลยคือเราต้องการให้กับทหารกองบัญชาการนะครับก่อนที่จะปลดประจำการไปเนี่ยหนึ่งเดือนได้รับการฝึก
ค่ะ
นะครับในเรื่องของ การทำเกษตรกรรมไม่ว่าการเลี้ยงสัตว์ก็ดี
ค่ะ
การปลูกพืชก็ดีโดยใช้
ค่ะ
ศูนย์การเรียนรู้ตรงนี้มาเรียนรู้แล้วก็ไปดำเนินการโดยเฉพาะใช้พื้นที่หลังบ้านของตัวเองเพื่อเป็นการ
อ๋อค่ะ
ลดรายจ่ายให้กับครอบครัวนะครับหรือว่าถ้ากลุ่มใดมีศักยภาพพอก็รวมกลุ่มการปลูกผักเป็น
ค่ะ
พื้นที่มากๆก็สามารถที่จะดำเนินการได้ซึ่งอันนั้นก็เป็นกิจกรรมในเรื่องการเพิ่มรายได้
ค่ะ อืม
และอีกส่วนหนึ่งก็คือสถาบันการศึกษาต่างๆในพื้นที่รอบๆที่เขารู้ก็จะ
ค่ะ
นำนักเรียนเนี่ยเข้ามาศึกษามาดูงานที่นี่แล้วก็นำไปปฏิบัติซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็ได้ผลแล้วก็เข้าไปในเรื่องของโครงการอาหารกลางวันนะครับ
ค่ะแล้วกว่าจะมาเป็นพื้นที่ตรงเนี้ยค่ะใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่คะ
เท่าที่เราดำเนินการตรงนี้ก็ได้ประมาณถ้าปีเศษได้
อ๋อแล้วหน่วยความร่วมมืออะไรมีใครเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรมั้งเปล่าคะ
แล้วก็ในชั้นต้นเนี่ยก็เราใช้กำลังพลของเราเป็นหลักแต่ในระยะหลังๆเนี่ยก็มีส่วนราชการต่างๆโดยเฉพาะอบต.บ้างทางอำเภอบ้างพี่น้องประชาชนองค์กรต่างๆแล้วก็ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านก็เข้ามาช่วยเหลือกันนะครับ
อืม อ๋อ ค่ะก็ขอขอบคุณท่านพลตรีสถิตแจ่มจำหนัดนะคะที่สละเวลามาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ
ครับยินดีครับยินดีครับ ครับยินดีครับ
เอ๊ะตอนนี้ก็ได้ถึงเวลานัดกับพี่หลังไว้แล้วเราไปหาพี่หลังที่ศูนย์กิจกรรมธรรมชาติเลยค่ะ
พอดีผมมีนโยบายเศรษฐกิจพอเพียงเขาทำ ผมมาดูแล้วก็รู้สึกว่า โครงการของศูนย์เรียนรู้แห่งนี้เขาน่าน่าสนับสนุนนะครับแล้วก็มาคุยกันพอมาคุยกันเสร็จแล้ว ทางศูนย์กสิกรรมนี้เขาก็ของงบประมาณเพราะว่าคนต่างจังหวัด ที่จะมาศึกษาหาความรู้ในเศรษฐกิจพอเพียงแห่งนี้ที่พักไม่พอแล้วก็ห้องน้ำไม่พอผมเองก็ก็เลยจัดงบประมาณที่เข้าลงมาช่วย
เป็นไงบ้างคะพี่หลังเชื่อหนูหรือยังว่าที่เนี่ยเขามีกระบวนการที่หนูว่าจริงๆเอ๊ะแล้วพี่หลังไปประทับใจอะไรมาบ้างคะเนี่ย
เชื่อแล้วจ้า ของพี่มีทีเด็ดอยู่แล้วเดี๋ยวพี่ของพี่อุบไว้ก่อนได้ไหมเอาของหลอดก่อนดีกว่าได้ ได้ข่าวว่าไปแอบดูมาหลายฐานนี่มีตั้งหกเจ็ดฐานไม่ใช่เหรอ
โอ้ยหนูไม่อยากจะพูดให้ฟังเลยพี่ หนูสามารถเรียนรู้ในการทำของใช้เศรษฐกิจพอเพียงได้เยอะแยะเลยโอ้แล้วมีสี่พอหลักๆที่หนูอยากจะบอกพี่ด้วย
จริงอ่ะ นะฮะมีพออะไรบ้างล่ะ
อ่า พออยู่
อ่าฮะ
พอกิน พอใช้ พอร่มเย็นพี่ หนูรับรองแล้วนะคะพี่หลัง ถ้ามีใครมาเรียนรู้ที่เนี่ย ได้ความรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้อย่างแน่นอน แล้วพี่หลังล่ะคะ ประทับใจอะไรมาบ้าง
มันพี่เรื่องเรื่องเด็ดเลยนะคือปุ๋ยหมักชีวภาพที่ใช้กับพืชอะไรก็ได้ แต่วันนี้ที่ไปดูมาใช้กับมันสำปะหลังอ่ะมันได้ผลปกติใช้เคมีอ่ะหัวมันเล็กนิดเดียวใช่ไหม แล้วก็ต้นทุนก็สูงแต่อันนี้ของเราใช้ใช้ปุ๋ยหมักตัวเนี้ย มันได้ผลผลิตมากกว่า แล้วก็ต้นทุนก็ต่ำถ้าใครไม่เชื่อให้มาเรียนรู้เอาที่นี่แต่พี่จะเชื่อแล้วล่ะเดี๋ยวพี่จะนำตรงนี้กลับไปใช้ชีวิตประจำวันของพี่แน่นอนอยู่แล้ว
โอ้ยพี่คิดเหมือนหนูเลย แต่เสียดายตอนนี้เวลาหมดแล้ว คุณผู้ชมคะ ถ้ามีโอกาสเราคงได้พบที่ศูนย์เกาะจันทร์แห่งนี้นะคะ ตอนนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรยังคะพี่
เชื่อแล้วล่ะ
เอ๊ะทำไมชื่อง่ายจัง
เอ้ามันก็เห็นผลอ่ะก็ได้ทุกอย่างก็ได้ผลได้
อ๋อมันดีจริงๆใช่ไหม
ต้องขอขอบคุณชาวบ้านชาวเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีทุกคนเลยนะครับที่ให้ความร่วมมือและก็สร้างสรรค์สิ่งที่เรียกว่าวิถีชีวิตแห่งความพอเพียงอย่างเป็นรูปธรรมนะครับทำให้เราเห็นแล้วก็ชื่นใจและก็มีความสุข และก็สามารถขยายขอบเขตของความรู้เหล่านี้นะครับไปยังทุกชุมชนให้เกิดความเข้มแข็ง และก็สามารถพึ่งพาตัวเองได้อย่างแท้จริงนะครับเพราะผมเชื่อว่าวิถีชีวิตแบบพอเพียงเนี่ยแหละครับคือวิถีชีวิตที่จะเป็นทางรอดสำคัญของมนุษย์บนโลกใบนี้นะครับเพราะทรัพยากรต่างๆก็เริ่มล่อยหลอและก็หมดไปทุกวันทุกวันแล้วนะครับมาช่วยกันนะครับใช้ชีวิตแบบพอเพียงใช้ชีวิตอย่างรู้คุณค่าของสิ่งต่างๆลดความต้องการที่เกินความจำเป็นและก็หันมาพึ่งพาตัวเองพึ่งพาชุมชนวิถีชีวิตแบบนี้คนไทยของเรามีมานานแล้วนะครับและต้องขอขอบคุณทีมงานและก็ชาวบ้านทุกคนเลยนะครับที่ช่วยกันผลิตสื่อดีๆแบบนี้ท่านผู้ชมเองก็สามารถเป็นเจ้าของรายการด้วยการร่วมคิดร่วมผลิตร่วมสร้างสรรค์วิถีชีวิตผ่านรายการทีวีชาวบ้านได้ใหม่นะครับในโอกาสต่อๆไปสำหรับวันนี้ผมแทนคุณจิตอิสระและทีมงานรวมทั้งชาวบ้านทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันได้ใหม่วันเสาร์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สารและต่อที่พ่อสอนไว้
ให้ฟันให้ฟันมันพุ่งขึ้น
และใจของเรา
ว้าว พี่ทหารเขามาทำอืม
ไม่ใช่เพื่อใคร
คุยกับผู้บังคับบัญชาดีกว่า
ก็เพื่อพวกเรา
นะครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
และบ้านเราเอง ทำตามพ่อเคยทำ นั่นคือทำวันนี้ให้ดี ไม่เคยคิดท้อแท้เพราะทางยังมี จะเดินตามทางนั้น รอยเท้าของพ่อนำทางให้เรา ให้ก้าวเดินไปด้วยใจศรัทธา รอยเท้าของพ่อนำทางให้เรา ให้ก้าวเดินไปในทางที่ดี